สามป้าพาตระเวนวันนี้เรามากันที่ร้านโอละเข่ง เป็นทั้งร้านคาเฟ่สวนส้มโอ และร้านอาหาร วันนี้เราไปไม่ไกล อยู่ใกล้ๆบ้านป้า ร้านตั้งอยู่ในซอยท่าอิฐจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศภายในร้านร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน บรรยากาศภายในร้านดูสวยงาม และให้ความรู้สึกอบอุ่นมาก โซนร้านอาหารด้านนอกตกแต่งได้อย่างลงตัว มีมุมถ่ายรูปให้เลือกมากมาย บริเวณร้านอาหาร เวลาเรานั่งกินเหมือนนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านเลย ทั้งตัวอาคารและการตกแต่งสวน ดูมาลงตัวมากเลยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารคาเฟ่แต่เป็นสวนส้มโอแห่งความสุข ตอบโจทย์ทุกวัย จะมานั่งชิลคนเดียวหรือพากันมากันทั้งครอบครัว ก็ลงตัวสำหรับอาหารแล้ววัตถุดิบสดใหม่ บางส่วนปลูกเองในสวนยิ่งเพิ่มความอร่อย และสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน ใครที่กำลังมองหาที่เช็คอินใหม่ๆ เดินทางง่าย ต้องลองมาที่โอละเข่ง แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขง่ายๆมันอยู่ใกล้แค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscription ให้ป้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ